สุกแล้ว เจ็บท้อง คันเลากินแนวนั้นน่ะพิษ แต่ท้องเลาน่ะกินน้อยนึงเลาก็พิษ หว่างหั้นกะขาสะโลม ซักยาอีกแล้วคุณยาย เป็นเพราะเราแท้ๆเลย ไปก้อยไข่มดแดงให้เลากินพี่น้องเอ้ย เขามาขายไข่มดแดงมื้อวานนี่ถุง 20 บาท ในบ้านนี่แหละ เห็นมันหลายแล้วก็เลยซื้อซ่อย สาวหลอยก็บ่ได้กินแต่โดนนะ ปกติก็บ่ได้มักกินเด้ไข่มดแดง นอกจากของคลำอาหารโดน แต่ว่าก้อยกุ้งมื้อคืนนี้นั่น ก้อยกุ้งน่ะผัดขั่วอยู่ ข้าวพี่น้องจ๋า ต้มแล้วเรียบร้อยเนาะ สิเอาเมือให้คุณยาย ต้มใส่เกลือแล้ว เวลาเลาเจ็บท้องเลามักกินใส่จั่งซี้ อันนึ่งข้าวโพด ต้มข้าวโพด จักว่าแม่น้องเมยเอามาให้แล้วบ่จัก ข้าวก็ได้ เมื่อคืนเลากินข้าวหลายๆพี่น้อง นี่สาวหลอยก็ปูสาดแล้วก็เฮ็ดกิน มานึ่งข้าวฮ้อนๆ เลาหิวข้าว เลาบอกว่าเลาหิวข้าวแฮง เพิ่นมาถ่าสองเทื่อ มาจอบสาวหลอยเฮ็ดกิน เพราะว่าเฮาปิดฮ้านอัน 4 โมง 5 โมงแล้วก็จั่งไปนึ่งข้าวหั้นนะ เลาบ่ได้กินข้าวเที่ยง เลาบอกว่าเลาหิวข้าวแฮง เลามาแล้วก็มันเป็นอาหารที่แบบเลามักหั้นนะ เลากินหลายติพี่น้อง อีแม่บอกว่ามื้อเช้านี่เลาเจ็บท้อง เลาอีหยังบ่ฮู้เด้ บ่มีไผฮู้ สาวหลอยก็บ่ฮู้ บัดแล้วสาวแสงโทรหาแม่น้องเมย สิแม่นพาไปหาหมอ ต้มข้าวใส่เกลือ เดี๋ยวสิเมือ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้อง เป็นตานอนเว็น อันนี้ปิ้งน่ะเบิดแล้ว แบบว่าเฮาม่วนในใจเนาะ เวลาบรรยากาศยามนี้นะ สาวหลอยคิดเห็นยามนานะพี่น้อง คิดเห็นยามนาจั่งซี้ มันม่วนในใจเด้ แบบอากาศมันครึ้มๆ บ่แดด บ่ฮ้อนนะ เป็นสิลมๆ เย็นๆ แล้วก็บ่หนาวแฮงพี่น้อง บรรยากาศแบบว่าฝนตก แบบฝนตกล้างขี้ฝุ่นออกจั่งซี้เนาะ อากาศมันน่าอยู่เด้ หลังจากที่ฝนนั้นตกล้างมา มันก็เขียวอุ่มทุ่มขึ้นเนาะ เนาะ เบิ่งแหน่ ใบไม้ก็เริ่มป่งแล้ว สาวหลอยน่ะเมื่อยตั้งแต่กวาดกกกะเลานี่นะ มันเริ่มใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วกกอันนี้นะ กกกะเลาเนี่ยใหญ่ไว เดี๋ยวสิลงเฮือนคุณยายแล้วก็เอาเงินไปให้สาวแสงเลยพี่น้อง อยากให้บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ทุกมื้อเนาะ มันสิได้อยู่ม่วน และแบบว่าเฮาก็สิได้อยู่แบบบ่ได้นั่งดมขี้ฝุ่น ปกติแต่ละมื้อน่ะขี้ฝุ่นอู้เข้าไป มันเป็นทางโค้งเนาะ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งแหน่งัวน่ะมาลอยแต่ละมื้อน่ะ ป่งนำก็บ่ทัน บางเทื่อเฮานั่งแล้วจอบนะ มันบ่ได้เฮ็ดหยัง มันต้องจอบๆเข้ามาเลยงัวน่ะ พี่น้อง หมากหุ่ง หมากหุ่งนะ หมากหุ่งอันนี้มันสุกแล้วบ่แซ่บเด้ เพราะมันเป็นหมากหุ่งตำ ยังเหลือหมากเดียว กายหั้นน่ะปิดไปตำเบิดแล้ว มันเหิม พอมันเหิมมันสุกเบิด มื้อนี้บ่มีปลาขายพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ได้มีปลาแจกอีก เพราะว่ามันยัง 5 โลเด้ ปลาเขาบ่มาส่ง แบบว่าเขาเช็คถามลูกค้าแล้วแบบว่าเขาบ่เบิดหั้นนะ มันมีแต่สาวหลอยเบิดคนเดียว แล้วเขาเลยบ่มาส่ง สงสัยสิเป็นมื้ออื่นแล้ว เขาบ่ได้มาส่งปลา 2 มื้อเลย เหลือแต่อ่างเปา ก็มันสิเบิดไวนะ ก็จั่งบ่พอแจกนะ เขามาเอาตอนยามกลางคืนนะ คนละ 5 โล 6 โล ช่วงนี้มันใกล้สิฮอดงานบุญแล้ว มันขายดี เดี๋ยวสิสั่งมาจัก 40 โล <laughs>
ขี้แตก
โอ้ย อิหยัง
มีเต่าขี้แตก สบายดีพี่น้อง
แม่นบ่ อันนี้ลูกค้าสั่ง ลูกค้าใหม่ของอัน
พ่อน้องทำ
พ่อน้องเมย เพราะว่าสาวหลอยโพสต์ลงเฟซอันว่าฮับเฮ็ดกะแลมอะ โพสต์ซอยเพิ่น เขาเห็นแล้วเขาก็เลยมาสั่งนี่ อันเขาเจ้าจะเอาไปขายทางเขาเจ้าเองเนี่ยนี่พี่น้อง 8 โล นี่สาวหลอยบอกให้พ่อน้องทำไปเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดหยัง เฮ็ด
สติกเกอร์
โลโก้มาติด
โลโก้ติดนี่ ติดใส่ถังนี่นะ เฮาก็สิเขียนว่า เอาไอติมน้องทำหยังก็ได้ เอารูปใส่หรือเอารูปแล้วก็เอากะแลมใส่นี่เนาะ
แล้วก็ใส่ชื่อเฟซ
ใส่ชื่อเฟซ ใส่เบอร์โทร
แม่น
เดี๋ยวสิเอาข้าวลงไปให้แม่เฒ่า จักลาวกินข้าวหรือยัง หรือบ่กินจัก
อยู่นาพุ้นกินข้าวต้ม
เออ คิดว่าอยู่นี่ ขอต้มข้าวถ่า พอต้มข้าวแล้วสิลงไป
แม่เฒ่าอยู่นา
เออ
กินข้าวอยู่นา
เป็นแนวใด เป็นย้อนข่อยนี่แหละ ก้อยไข่มดแดง
ย่างๆ ไปนั่นก็เซอยากล้ม โอ้ย เมื่อย ลาวเจ็บท้องหลาย ลาวอันนั้น ลาวเจ็บแต่เมื่อคืน ลาวบ่บอกไผ แซงลาวก็บ่บอก อีแม่เฒ่า ลาวก็นอนขดกงจอง แล้วก็ถ่าให้มันแจ้ง จั่งโทรบอกมัน จั่งบอกแซง
ลูกเต้าก็มี
ลาวคิด จัก ทุกชายลาวคิดแบบผู้เฒ่านะ มันบ่มีหมอกลางคืน ลาวสิคิดว่าสิไปไส
หมอเขาก็อยู่เบิดคืนแหละ เวลาคันเฮาไปนะ
ไปปลุกเอา
เฮาก็อยู่ใกล้ๆ มาปลุกเฮาก็ได้
ที่ว่ายังแต่เฮาใกล้ๆ แซงผู้ย้อนยังก็ยังบ่บอก
เนาะ โอ้ย คุณยายเอ้ย จักหน่อยละสิปานนั้น
ลาวเจ็บบัดนี้ ลาวอดเบิดคืนเนาะ มันก็จะตายไปแล้วคนเนาะ
คนไปทางกับเขาสโลมอะค่ะ เป็นย้อน
เลือดลาวก็ยังก็ดำ
เลือดเหนียว
เลือดลาว ยาตัวเรากินตะไปแก่งกอกมื้อนั้นก็จักมียาดีหรอยาระบายนำบ่จัก แล้วบอกหมอว่าลาวแบบบ่ค่อยอันถ่าย
เออ
เดี๋ยวเจ้าหมอจัดยาตัวนั้นให้นำบ่จัก
แล้วถ่ายแล้วเราเมื่อยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเรามากินข้าวนำเฮา เดี๋ยวเราเมือกินยาแล้วว่ะ เมือกินยาแล้วนอนแล้วว่าตื่นมาแล้วเจ็บ
บ่ ลาวก้อยไข่มดแดงแน่บ่จัก
สิเป็นนำสองอย่าง
แต่ว่ากุ้งน่ะสะลอยตำสุกเด้ ก้อยละ ก้อยแล้วไปตำแล้วไปขั่วสุก
ย่านเป็นนำกินยานำกับกินก้อยกุ้ง ก็กินอัน
พ่อน้องเมยมีลูกค้าใหม่จ้า
หนึ่งลูก
ทางข้าเจ้าเอง
มาถามบอกแล้ว นี่
แม่น 680 เราเอารสมะพร้าวหลายกว่าเผือก 8 โลนะจ๊ะ อันนี้ 600
680 บาท โลละ 75 บาท พี่น้องมาเอาเอง
แม่น
คันไปส่งนะโล 85
มันไกลหลายเนาะ แถวใกล้เราก็ไปส่ง อันนี้มันไกลอยู่
แต่เขตนาวามานี่โล 85
มันกายบ้านเฮาไปเท่าใดบ้าน ทางงามเนาะ สีสันสดใสดีเฮ้ย สีเหลืองนี่นะ มีหลายสีนะ
เขาจะเอาไปนี่เขาจะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลอยพี่น้องจ๋า ไปงานดองอีกแล้วเนาะ เปิดฮ้านเครื่องมือ ดองเอื้อย อันเอื้อยบ่าวโอเล่พี่น้อง บ้านเพื่อนกิน
สวัสดีจ้า
มันก็โดนลิขสิทธิ์แต่ว่า
คนเดียวสองซองนะคะ
ของไผ ของไผอันหนึ่งนะ อันดองอันเอื้อยบ่าวโอเล่พี่น้อง เชิญมาเบิดสาม โอ้ แขกพากันเต้นกันละ เขาเจ้าอันใส่บัตรเชิญตั้งแต่ 10 โมงพุ้นพี่น้อง อันนี้เฮาหากันแล้ว เฮาก็ได้มา ใหญ่ขนาด แขกเต้นมาสั่น หากันมาบ่ลูก แขกเต้น บอดใส่ซองพี่น้อง เต้นกันละ
ผู้สาวลากไปเต้นแล้วพี่น้อง ผู้สาวลากไปเลย
เป็นมือกล้องให้ดอก เต้นชู เต้น คนค่อนข้าง กะบางแน่พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเมือเบิดแล้วเนาะ เขาเจ้าเมือเบิดแล้วก็บาง เพราะว่าพวกนางมาก็ประมาณเที่ยงพี่น้อง มาถึงก็ตอนประมาณตอนเที่ยงเนาะ อันนี้ก็คือเจ้าสาวด้วยจ้ะ นี่เจ้าสาว เจ้าสาว เดี๋ยวจะบอกเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวไปทางไหน ใส่ว่าเจ้าบ่าว เด้ผู้พี่น้อง เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเสื้อขาวๆ อันนี้คือเจ้าบ่าวด้วยจ้ะ คนลาวเนาะ นิสัยคนลาวเขามักกินแล้วก็มักม่วนพี่น้อง มักม่วน มีงานดองหรืองานบุญเขาเจ้าก็ต้องกินต้องดื่มแบบนี้พี่น้อง ธรรมเนียมคนลาวก็จะ มีการมีงานธรรมเนียมคนลาวคือต้องเมาอ่ะ ต้องกินต้องดื่ม แต่ก็มีส่วนน้อยเด้พี่น้อง แบบว่ากินดื่มแล้วสิตีกันนะ บ่มีเลยจ้า
มาฮอดบ่าวออยกับผู้สาวลากไปเต้นเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ ได้ใส่เบิ่ง ผู้สาวลากไปเต้น เฮ้ย บ่ตัน เอาเราออกไปเต้นนะเนี่ย มาลานี่นะ อันนี้เป็นงานเอื้อย งานแต่งของเอื้อย บ่าวโอเล่พี่น้อง ผัวน่ะเป็นทหาร เมียเป็นพยาบาล ພີ່ນ້ອງ ผู้สาวไปเต้นแล้วบ่าวออยนี่ มาแดนเลย มาในงานกะแดนเลยพี่น้อง เฮามาสวยเด้ เผื่อสาวหลอยปิดฮ้าน เปิดฮ้านเคิ่งมื้อ มาฮอดกะแดนอย่างเดียวพี่น้อง ช่วงนี้งานดองหลายหลาย จักหน่อยวันที่ 22
ยังบ่เมาจ้า ยังบ่เมาเด้อ
สิเมาจังได๋พี่น้อง นางกินน้ำอัดลมเนี่ย บ่ได้กินแก้คอขาด
ช่วงนี้งานสังคมหลายพี่น้อง อึดอัด บ่ม่วน อึดอัด โอ้ย
นางบ่มั่นใจมานะ นางก็งุ้มเบิ่งแต่ท้อง
ตอนมาน่ะใส่เสื้อตัด ได้ใส่ชุดอย่างดีเลย บาดนี้มันเหิง อยู่เหิงบ่ได้พี่น้อง มันออกคอเลยเปลี่ยนจ้า
ท้องนางนี่
จนบ่เห็นหัวส่ง จนบ่เห็นหัวสิ้น จักว่าแนวใด อ้วน อ้วนดำๆ โอ้ย ขี้เดียดเด้
ขี้เดียดเจ้าของก็เป็น เดี๋ยวสิไปซื้ออันที่ดีท็อกซ์ สิเอานางให้นางกินพี่น้อง เพราะว่าเฮากินแล้วยามมื้อเช้าเฮาเข้าห้องน้ำเนาะ สิบ่ได้ตุ้ย สิบ่ให้อ้วนจังได๋พี่น้อง เดิกดื่น เดิกดื่น นางก็ลุกมากินข้าว
กินหน่อยเดียวเอาเท่าน้ำข้าว
แม่นแล้วมันขึ้นแล้ว จังว่ากินสองสามคำ
ไม่มั่นใจเอาซะเลย
เอาเดี๋ยวตอนนี้นะกูอยู่บ่ได้
เอาเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว
วันนี้กูจะเจ็บนี่นะ
เอาออกติ่งทางในนั่น แนวฮัดทางในน่ะเอาออก คอกอมันนั่น
บ่ได้เกี่ยวข้างในข้างนอกคือกัน
เอาออก เจ้านั่งเจ้าบ่ได้ไปใส
ถอด ถอด ถอดบ่ได้
ส่งเจ้า
ถอดบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
เกิดเรื่องแล้ว กินอีกจนเมือบ่ได้พี่น้อง
เอาโลด คุยกันเองนะ
เจ้าถือส่งมาบ่
หายมาเลยความสวย
สิ้นแล้วฮัด นางนุ่งเครื่องเก่าบ่ได้แล้ว
ว่ากินหลายบ่ได้กินเลยค่ะ มาแล้วกินข้าวสามคำ
บ่ สิ้นเจ้าใส่บ่ได้แล้วตัวเก่านั่น มันฮัด
ตะกี้น่ะมันรวม ตัวนี้มันรวม
เข็มขัดมีอยู่ในรถ <laughs> แล้วเรานั่งแวบท้องแต่เฮิงเลยพี่น้อง เขาเจ้ากระเด็นกันว่าซั่น